เอาละฮะอีกหนึ่งเรื่องครับน้องๆที่ดูรายการอยู่หรือว่าคุณหนูๆเนี่ยหลายคนที่มีโอกาสได้ไปงานอวแฟร์มาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บอกว่ากดไลค์ให้เลย
ครับ อืม
มีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีมีสื่อต่างๆน่าสนใจล่าสุดครับอวก็จัดงานใหญ่อีกแล้วด้วยซึ่งต้องบอกว่าหลายคนที่กำลังมองหางานดีๆในสุดสัปดาห์นี้เชิญชวนเลยนะฮะกับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2567 ซึ่งต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดบึ้มจัดบิ๊กจริงๆฮะงานนี้
ใช่ครับเพราะว่างานนี้ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะครับเขาร่วมไม้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานด้วยกันครับมีทั้งอพวชนะครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติแล้วก็มีทั้งภาคเอกชนมูลนิธิสมาคมสภาสมาคมรวมถึงพิพิธภัณฑ์และก็หน่วยงานต่างประเทศรวมๆแล้วเนี่ยเขาร่วมไม้ร่วมมือกันถึง100หน่วยงานเลยนะครับเพื่อจัดงานนี้ก็คือมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี
ครับ โอ้โห
2567 เขามีธีมด้วยนะพี่บอลครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ธีมอะไรฮะ
งานนี้อยู่ภายใต้แนวคิด Future Science Community for All นะครับก็คือเปิดโลกวิทยาศาสตร์แสนสนุกจุดประกายความคิดสร้างพื้นที่เรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ผ่านการจัดการแสดงนิทรรศการผลงานทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีต่างๆนั่นเองครับ
นี่นะฮะซึ่งภายในงานนี้นะฮะต้องบอกว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยเอาใครที่จะไปประชาสัมพันธ์เลยไม่เก็บบัตรผ่านประตูนะเข้าชมฟรีครับจัดที่ไหนอย่างไรรายละเอียดนะฮะงานนี้งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
ครับ
2567 เนี่ยจัดขึ้นเริ่มเมื่อวานนี้
ครับ
16 สิงหาคมไปจนถึง 25 สิงหาคมนะฮะตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยเพราะฉะนั้นวันเสาร์และก็วันอาทิตย์แบบนี้วันหยุดคุณพ่อคุณแม่ครับพาน้องๆไปร่วมงานได้เลยที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะอาคาร 9 ถึง 12 นะฮะก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะฮะ
ครับผมทางเว็บไซต์ของ Thailand NT ขออภัยนะครับ thailandnstfair.com นะครับหรือว่าจะไปติดตามทาง
ST Fair
Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันพิมพ์ไปเลยนะครับ NST Fair TH นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวพอจบรายการ Better Future ของเรา 9 โมงออกจากบ้านได้เลยออกจากบ้านได้เลยนะครับก็สามารถไปได้ที่
ไปได้เลย ไปได้เลยครับ
Impact เมืองทองธานีงานเขาจัดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มที่อาคาร 9 ถึง 12 ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่